โอ้ยรักษา
อันนี้ตรงจับทุกจุด
อ่าได้ยินยัง
อืม
อืม
เอาอะไรเงี้ย
เส้นเนี่ยพลิกกลับมาแล้วนะ
ไม่ใช่เขาได้ตีได้ตี
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเส้นเนี่ยมันพลิกกลับมา
รั่วทุกจุด
เล่นพลิกกลับนะ
เนี่ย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 
อืม
ไม่ต้องรุนแรง
จับ
ถ้ารุนแรงแล้วนิ้วเราจะไปไม่ไหว
จับตรงทุกจุดนะ
ดูเองแล้วจับจุดตรงไหมล่ะ
นี่
กระดูกมันคำไม่เจอ
กดตรงนี้ลง
คำกระดูกไม่เจอ
เส้นไม่เจอคำกระดูกไม่เจอแซวเมื่อกี้เรียนกันคำกระดูกไม่เจอ
อ่านอนหงายมา นอนหงายอ้าวพลิกไปหน่อยนึง
อืมจับอืม
อืมมาสวยเอง
ดู
ต้องไปฝึกฝนต่อ
เออ
ตรงนี้เรามีทุกคน
เออ เปิดกระดูก
กดตรงนี้ไว้
มันก็ไปคำ
นี่ กดตรงนี้ไว้
ใช่ป่ะหนูก็ไปคำแล้วกระดูก
ตัดงอขาขึ้น ไม่ต้องรุนแรง
หัวตะข้าว
อืม
ตรงนี้นะ จับข้อตีนมาอย่างนี้
ว่าหาไม่เจอคำอยู่นั่นแหละ
ไล่หากระดูกก่อนปุ่มกระดูกเอาละ
อาจารย์บอกคำเปล่า
ไปจับทุกจุดตรง
ทีนี้ปลายกระดูกลงตรงปลาย
อืม
จับทีเดียวแหละ
นิ้วลงตรงนี้
เราก็คำอยู่นั่นนะสิบที
เนี่ย ปล่อยมาปล่อยมา
ปล่อยมาอย่าเก่ง
ปล่อยมาเลยอย่าเกร็ง
อย่าเก่งอย่าเก่ง
เออเนี่ย
เวลาพ่อทำไม่ต้องเกร็งปล่อย
นี่เห็นไหม
พ่อทำไม่ต้องเก่งนะ
และ
เดี๋ยวหายไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องเก่งหรอกไม่ต้องเก่ง
ไม่ต้องไปพา จะได้กระดูกเขาเป็นต้นไม้หรือเปล่าก็ไม่รู้เออ
เสียดายกระดูก
บางคนตัดติดข้อเนี่ย
พระ พระผ้าแล้วไม่ได้อะไรแท้เลยอะไรเทียม
เอออะไรเทียมนี่ไงแม่เขาใส่เหล็กมาเนี่ยได้อะไรเทียมมาเนี่ย
ใช่เอาละ เข้าแล้วข้างนี้น้อย ทีเนี้ยเข่าเราต้องเป็นประโยชน์นะ ปลายกระดูกอันนี้ อีตัวเนี้ยที่ทำแล้วเจ็บเราชา นี่ทำอย่างนี้ ดึงมาปล่อยเลย
อย่างเงี้ยสำหรับนิ้วกดไม่ไหว
กระดูกตรงนี้ไม่ได้มันแข็ง
ต้องใช้เข่าช่วย
หลุดแล้ว ได้ยินยัง
ได้ยินแล้ว
ทีเนี้ยเธอจะงอไปถึงไหนก็งอเข้าไป
ก็ได้เออได้นั่งคอเข่านั่งพับเพียบได้ลูก
งอให้ปวดเลยนะ ทีนี้ขัดสมาธิได้คุกเข่าได้หมด เนี่ย
ทรมานปวดร้าวค่ะอาจารย์
ได้ เอาละทีนี้เดี๋ยวนอนตะแคงอีกครั้งหนึ่ง อ้าววิธีกดเส้นประสาทเข้าอ่านอนตะแคง
อ่ะนอนตะแคงตอนตะแคงข้างนี้
ตะแคงทางนี้ด้วย